สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่ามีอยู่ว่านะครับกับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังทางช่อง RMUTP Live ครับ วันนี้ครับผมมีเรื่องราวนะครับของครุฑยุดนาคนะครับหรือว่าครุฑจับนาคนำมาเล่าสู่กันฟังครับ คุณผู้ฟังครับครุฑยุดนาคหรือครุฑจับนาคนะครับในหนังสือสัตว์หิมพานต์ของสอพลายน้อยนะครับได้ให้ข้อมูลเอาไว้ว่า ครุฑกับนาคนะครับเป็นพี่น้องกัน คือเป็นโอรสของพระกัสยปะ แต่ว่าต่างมารดากันนะครับ พญาครุฑนั้นเป็นลูกของนางวินตา ส่วนพญานาคครับเป็นลูกของนางกัทรุ ซึ่งทั้งสองนี้ไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่นะครับ โดยเหตุที่บากหมางกันนั้นจนเป็นศึกสายเลือดครุฑยุดนาคก็คือ นางวินตาแม่พญาครุฑนั้น ริษยานางกัทรุครับ จึงขอพรต่อพระกัสยปะ ให้ลูกของตนเองนั้นกินพวกนาคนะครับลูกของนางกัทรุนั่นเอง พระกัสยปะก็หลับหูหลับตาให้พรตามที่ขอนะครับทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นลูกของตนทั้งสองฝ่าย ด้วยเหตุนั้นครุฑก็เลยกินนาคเป็นอาหารล้างผลาญกันเองครับ โดยอากัปกิริยาที่ครุฑกินนาคนั้นไม่ใช่ครุฑจับนาคได้แล้วก็ กลืนเข้าไปทั้งตัวนะครับความจริงแล้วครุฑนั้นเลือกกินเฉพาะมันเหลวเท่านั้นอย่างอื่นไม่ปรารถนา เรื่องนี้มีหลักฐานด้วยนะครับโดยกล่าวไว้ในภูริทัตชาดกนะครับตอนหนึ่งว่า เมื่อครุฑพานาคไปถึงต้นงิ้วก็จิกด้วยจะงอยปากฉีกท้องนาคกินมันเหลว แล้วทิ้งร่างลงไปในท้องมหาสมุทรครับ โดยชั้นแรกทีเดียวนั้นครุฑก็จับนาคที่มีขนาดตัวเล็กนะครับหรือที่มีขนาดพอที่จะจับลากขึ้นมาจากน้ำได้แล้วก็ต้องอาศัยความรวดเร็วเนี่ยเป็นสำคัญ ด้วยการเริ่มกระพือปีกนะครับให้น้ำแหวกเป็นช่องพอมองเห็นตัวนาคแล้วก็จะรีบจู่โจมขยุมตัวนาคบินขึ้นสู่อากาศนะครับ พวกนาคนั้นเมื่อถูกครุฑโฉบเฉี่ยวเอาไปกินอยู่เนืองๆ ก็เริ่มหาวิธีป้องกันบ้าง ปรากฏว่าได้นัดแนะกันนะครับ ให้กลืนก้อนหินเข้าไว้ในท้องนะครับทำให้น้ำหนักตัวนั้นเยอะขึ้นนะ พอครุฑนะครับมาจับนาคทีนี้ก็ฉุดไม่ขึ้นไม่พ้นน้ำเนื่องจากหนักก้อนหินนะครับที่ถูกถ่วงเอาไว้ กว่าครุฑจะหิ้วหน้าขึ้นไปก็ถูกคลื่นเนี่ยซัดจมหายตายไปก็มากครับ พวกครุฑก็เริ่มได้ประชุมคิดการแก้ปัญหานี้อยู่เหมือนกันนะครับในที่สุดครับก็ไปได้อาจารย์ดีซึ่งปรากฏว่าอาจารย์คนนี้เนี่ยนะฮะเป็นอาจารย์ของพวกนาคด้วย ครุฑครับอ้อนวอนให้อาจารย์นั้นไปลวงถามความลับจากพวกนาคนะครับ ครั้งแรกนั้นนาคก็ไม่ยอมบอกแต่ว่าอาจารย์เนี่ยก็ตื้อแล้วตื้ออีก สุดท้ายนะครับนาคก็ยอมบอกเพราะว่าอาจารย์เนี่ยสัญญาว่า จะไม่ไปบอกใครเรื่องความลับนี้ นาคจึงบอกความลับนะครับว่าพวกตนนั้นกลืนเอาก้อนหินเข้าไปในท้องทำให้มีน้ำหนักตัวเยอะพอครุฑมาจับก็เลยยกไม่ขึ้น เรื่องนี้ครับปรากฏว่าอาจารย์ก็ได้ไปบอกพญาครุฑนะครับ ครุฑก็เลยแก้ทางครับด้วยการจับที่หางแทนนะฮะตอนแรกเนี่ยจับที่หัว พอจับที่หางแล้วก็เขย่าเขย่าครับปรากฏว่าก้อนหินก็หลุดออกมาจากปากของนาคก็ทำให้ครุฑนั้นจับนาคกินได้ดังเดิมนะครับ ด้วยเหตุนี้แหละนะครับรูปปั้นของครุฑยุดนาคนะครับที่เราเห็นในปัจจุบันจนคุ้นตานั้นก็เป็นการจับนาคที่หางนะครับไม่ได้จับที่หัวซึ่งนี่ก็เป็นต้นแบบนะครับของการเขียนหรือว่าการแกะสลักรูปครุฑจับนาคที่ส่งต่อกันมาตั้งแต่ในอดีตแล้วนะครับเรื่องราวของครุฑกับนาคเนี่ยนะฮะก็ถูกเล่าต่อสืบกันมายาวนานทีเดียวนะครับแต่ว่าปัจจุบันนั้นหลายๆท่านก็บอกว่าท่านทั้งสองนั้นคืนดีกันแล้วนะครับก็สามารถบูชาได้ทั้งคู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท่านละกันนี่เป็นทั้งหมดของเรื่องเล่ามีอยู่ว่าใน EP นี้นะครับในตอนหน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกก็ติดตามกันได้ผ่าน RMUTP Live นะครับก่อนจากกันไปนะครับขอบคุณข้อมูลจากศิลปะ mac.com ด้วยแล้วก็ฝากรบกวนกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ